ดาวเคราะห์ที่หมุนช้าจนเหมือนหยุดเวลา สำรวจดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองช้ามาก จนดูเหมือนเวลาหยุดนิ่ง พบกับเรื่องราวดาราศาสตร์ลี้ลับ และปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่น่าทึ่ง บทที่ 1 ปริศนาการหมุนรอบตัวเอง บทที่ 1 ปริศนาการหมุนรอบตัวเอง ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ดาวเคราะห์น้อยใหญ่ต่างโคจรและหมุนรอบตัวเองอย่างเป็นระบบ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าดาวเคราะห์ดวงหนึ่งหมุนรอบตัวเองช้าเสียจนแทบหยุดนิ่ง ลองจินตนาการถึงโลกที่พระอาทิตย์ขึ้นและตกแต่ละครั้งกินเวลานานนับเดือน หรือแม้กระทั่งนับปี นั่นคือปริศนาที่เราจะไขบทนี้ ปริศนาของการหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์ การหมุนรอบตัวเองคือการที่ดาวเคราะห์หมุนรอบแกนของตัวเอง ซึ่งเป็นเส้นสมมติที่ลากผ่านเหนือและขั้วใต้การหมุนนี้เองที่ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนบนโลกของเรา แต่ความเร็วในการหมุนของดาวเคราะห์แต่ละดวงนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บางดวงหมุนเร็วจนวันหนึ่งสั้นกว่า 10 ชั่วโมง ในขณะที่บางดวงหมุนช้าเสียจนวันหนึ่งยาวนานกว่าหลายร้อยวันบนโลก อะไรคือปัจจัยที่กำหนดความเร็วในการหมุนของดาวเคราะห์ ปัจจัยหลักๆ ได้แก่มวลของดาวเคราะห์ การกระจายตัวของมวลภายในดาวเคราะห์ และแรงกระทำจากภายนอกเช่น แรงดึงดูดจากดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ดวงอื่น ดาวเคราะห์ที่มีมวลมาก และมีการกระจายตัวของมวลที่ไม่สม่ำเสมอ มักจะหมุนช้ากว่าดาวเคราะห์ที่มีมวลน้อยและมีการกระจายตัวของมวลที่สม่ำเสมอ นอกจากนี้ แรงดึงดูดจากดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ดวงอื่นก็สามารถชะลอการหมุนของดาวเคราะห์ได้เช่นกันดาวเคราะห์บางดวง เช่นดาวศุกร์มีการหมุนรอบตัวเองที่ช้ามาก จนทำให้หนึ่งวันบนดาวศุกร์ยาวนานกว่า1ปีโลก ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากแรงดึงดูดจากดวงอาทิตย์ได้ชะลอการหมุนของดาวศุกร์ลงอย่างมาก ทำให้การหมุนของดาวศุกร์เกือบจะถูกล็อกให้หันด้านเดียวเข้าหาดวงอาทิตย์อยู่เสมอ ความแตกต่างของความเร็วในการหมุนของดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะของเรานั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่หมุนเร็วที่สุด โดยหนึ่งวันบนดาวพฤหัสบดีสั้นเพียง 10 ชั่วโมง ในขณะที่ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่หมุนช้าที่สุด โดยหนึ่งวันบนดาวศุกร์ยาวนานถึง 243 วันบนโลกความแตกต่างนี้เกิดจากปัจจัยต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น รวมถึงประวัติศาสตร์การชนของดาวเคราะห์ในอดีต การทำความเข้าใจเกี่ยวกับการหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจระบบสุริยะของเราได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความเป็นไปได้ของชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นอีกด้วย ดาวเคราะห์ที่มีการหมุนรอบตัวเองที่เหมาะสม จะมีอุณหภูมิที่สม่ำเสมอทั่วทั้งดาวเคราะห์ ซึ่งเอื้อต่อการดำรงอยู่ของน้ำในสถานะของเหลว ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญทันสำหรับชีวิต ในบทต่อไป เราจะสำรวจดาวเคราะห์ที่หมุนช้าเป็นพิเศษ และผลกระทบที่การหมุนช้ามีต่อสภาพแวดล้อม และศักยภาพในการดำรงชีวิตของดาวเคราะห์เหล่านั้น เราจะศึกษาถึงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ เช่น การล็อกด้วยแรงไทดัน tidal locking ซึ่งทำให้ดาวเคราะห์หันด้านเดียวเข้าหาดาวฤกษ์ของมันอยู่เสมอ และผลกระทบของปรากฏการณ์นี้ต่อสภาพอากาศและภูมิประเทศของดาวเคราะห์ เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางสู่โลกที่เวลาเดินช้าลง และเปิดเผยปริศนาของการหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์ไปพร้อมๆกัน บทที่ 2 ดาวเคราะห์ที่หมุนช้าที่สุดในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองช้าที่สุด ในระบบสุริยะจักรวาลของเราคือดาวศุกร์ ดาวเคราะห์ดวงนี้ใช้เวลาประมาณ 243 วันโลกในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ซึ่งช้ากว่าดาวเคราะห์อื่นๆ ในระบบสุริยะของเราอย่างมาก และช้ากว่าระยะเวลาที่ดาวศุกร์ใช้ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์เสียอีก 225 วันโลก นั่นหมายความว่า 1 วันบนดาวศุกร์ยาวนานกว่า 1 ปีบนดาวศุกร์เสียอีก การหมุนที่แสนเชื่องช้าของดาวศุกร์ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากมาย และยังเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์พยายามไขมานานหลายทศวรรษ สาเหตุที่ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองช้านั้นยังไม่เป็นที่เข้าใจอย่างสมบูรณ์ แต่มีทฤษฎีที่ได้รับการยอมอย่างกว้างขวางอยู่หลายทฤษฎี ทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าในอดีต ดาวศุกร์เคยถูกวัตถุขนาดใหญ่พุ่งชนซึ่งส่งผลกระทบต่อการหมุนของดาวเคราะห์ ทฤษฎีอื่นๆ ชี้ให้เห็นถึงแรงดึงดูดจากดวงอาทิตย์ และชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นของดาวศุกร์ ซึ่งอาจทำให้การหมุนของดาวเคราะห์ช้าลงเมื่อเวลาผ่านไปแรงดึงดูด จากดวงอาทิตย์สามารถสร้างแรงไทดัง tidal force ที่พยายามจะล็อกดาวศุกร์ให้หันด้านเดียวเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลา ในขณะที่ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นอาจก่อให้เกิดแรงเสียดทานที่ต้านทานการหมุนของดาวเคราะห์ ไม่ว่าสาเหตุที่แท้จริงจะเป็นอะไร การหมุนที่ช้าของดาวศุกร์มีผลทบอย่างมากต่อสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ หนึ่งในผลกระทบที่สำคัญที่สุดคือการขาดสนามแม่เหล็ก ดาวเคราะห์ที่มีอัตราการหมุนที่รวดเร็ว มักจะมีสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่ง ซึ่งเกิดจากการที่ของโลหะเหลวในแกนกลางของดาวเคราะห์ สนามแม่เหล็กนี้ช่วยป้องดาวเคราะห์จากลมสุริยะ ซึ่งเป็นกระแสขางอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ เนื่องจากดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองช้ามาก ดาวเคราะห์จึงไม่มีสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่ง ทำให้พื้นผิวดาวเคราะห์สัมกับลมสุริยะโดยตรง ซึ่งอาจส่งผลให้บรรยากาศของดาวศุกร์ค่อยๆสูญเสียไปในอวกาศ ผลกระทบอีกประการหนึ่งของการหมุนที่ช้า คือการกระจายความร้อนที่ไม่สม่ำเสมอทั่วพื้นผิวดาวเคราะห์ โดยทั่วไปแล้วดาวเคราะห์ที่หมุนเร็วจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ เนื่องจากความร้อนจากดวงอาทิตย์ จะถูกกระจายไปทั่วพื้นผิวอย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากดาวศุกร์หมุนช้ามาก ด้านที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์จึงร้อนจัด ในขณะที่ด้านตรงข้ามเย็นยะเยือก ความแตกต่างของอุณหภูมินี้อาจก่อให้เกิดกระแสแรงในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ดาวศุกร์มีสภาพอากาศที่รุนแรง และไม่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ การหมุนที่ช้าของดาวศุกร์ยังส่งผลต่อลักษณะทางธรณีวิทยาของดาวเคราะห์อีกด้วย เนื่องจากดาวศุกร์ไม่มีสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่ง พื้นผิวของดาวเคราะห์ จึงสัมผัสกับรังสีคอสมิกโดยตรง รังสีนี้สามารถทำลายโมเลกุลบนพื้นผิว และเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมีของหินและดินได้นอกจากนี้ การขาดสนามแม่เหล็กยังอาจทำให้ดาวศุกร์สูญเสียน้ำในบรรยากาศไปในอวกาศ ซึ่งอาจมีส่วนทำให้ดาวศุกร์กลายเป็นดาวเคราะห์ที่แห้งแล้งและรกร้างอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน โดยสรุป ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ในระบบสุริยะของเรา การหมุนที่ช้าอย่างผิดปกติของดาวเคราะห์ มีผลกระทบอย่างมากต่อสภาพล้อมของดาวเคราะห์ ตั้งแต่การขาดสนามแม่เหล็กไปจนถึงการกระจายความร้อนที่ไม่สม่ำเสมอ การศึกษาดาวศุกร์ช่วยให้เราเข้าใจถึงกระบวนการทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อนที่ควบคุมวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ และยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความเป็นไปได้ในการเกิดและดำรงอยู่ของสิ่ง มีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในเอกภพ บทที่ 3 โลกที่เวลาหยุดนิ่ง ความเป็นไปได้และผลกระทบ สถานการณ์จำลองโลกหยุดหมุน ลองจินตนาการถึงภาพของโลกที่หมุนช้าลง ช้าลง จนกระทั่งหยุดนิ่งสนิท สิ่งที่เกิดขึ้นในทันทีคือความหายนะครั้งใหญ่ วันหนึ่งจะยาวนานเท่ากับ1 ปี โลกด้านหนึ่งจะเผชิญหน้ากับแสงอาทิตย์ตลอดเวลา กลายเป็นทะเลทรายที่ร้อนระอุและแห้งแล้ง อุณหภูมิจะสูงจนเกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จะสามารถอยู่รอดได้ น้ำทั้งหมดจะระเหยกลายเป็นไอ ลมพายุสุริยะจะพัดกระกรำอย่างต่อเนื่องจากมีสนามแม่เหล็กโลกมาป้องกันอีกต่อไป ในทางตรงกันข้าม โลกอีกด้านหนึ่งจะจมดิ่งสู่ความมืดมิด และความหนาวเย็นตลอดกาล อุณหภูมิจะลงจมต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง น้ำทั้งหมดจะกลายเป็นน้ำแข็ง สิ่งมีชีวิตที่เหลือรอดจะต้องเผชิญกับความมืดมิด และความหนาวเย็นที่ไม่มีวันสิ้นสุด การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในทันที แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นไปในช่วงแรก การหมุนที่ช้าลงจะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศอย่างรุนแรง ลมจะพัดแรงขึ้นเกิดพายุขนาดใหญ่ และรูปแบบการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ฤดูกาลจะยาวนานขึ้นและรุนแรงขึ้น สิ่งมีชีวิตจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากไม่สามารถปรับตัวได้ ก็จะสูญพันธุ์ไปในที่สุด แรงเฉื่อยจากการหมุนที่เคยช่วยให้โลกทรงตัวก็หายไป โลกจะเริ่มเอียงมากขึ้นเรื่อย แรงดึงดูดจากดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์จะกระทำต่อโลกอย่างไม่สมดุล ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของวงโคจรและแกนหมุนของโลก ภูเขาไฟทูแผ่นดิน ไหวจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชายฝั่งทะเลจะถูกน้ำท่วม โลกจะกลายสถานที่ที่อันตรายและไม่น่าอยู่ ผลกระทบต่อสภาพอากาศจะรุนแรงและซับซ้อน อุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วระหว่างด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์ และด้านที่มืดมิดจะสร้างความแตกต่างของแรงดันอากาศอย่างมาก ทำให้เกิดลมพายุที่มีความเร็วสูงมาก พายุเหล่านี้จะพัดพาความร้อนและความชื้นจากด้านที่ร้อนไปยังด้านที่เย็น แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ทั้งสองด้านมีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตได้นอกจากนี้ การไม่มีสนามแม่เหล็กโลก จะทำให้โลกไม่ได้รับการปกป้องจากรังสีคอสมิกและอนุภาคที่มีพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดจะต้องเผชิญกับอันตรายจากรังสีเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตจะร้ายแรงยิ่งกว่าเดิม สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จะไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้ พืชจะไม่สามารถแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพในด้านที่มืดมิด และจะถูกเผาไหม้ในด้านที่รับแสงอาทิตย์ สัตว์จะต้องหาแหล่งอาหารและน้ำที่หายาก และจะต้องทนต่ออุณหภูมิที่สูงหรือต่ำจนเกินไป มีเพียงสิ่งมีชีวิตบางชนิดเท่านั้นที่อาจสามารถอยู่รอดได้ เช่นแบคทีเรียที่ทนต่อความร้อนหรือความเย็นจัด หรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำลึกที่สามารถหลีกเลี่ยงแสงแดดและความหนาวเย็นได้ โลกที่เวลาหยุดนิ่งเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าชีวิตบนโลกนั้นเปราะบางเพียงใด การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสภาพแวดล้อมสามารถส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้ เราจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสภาพแวดล้อมของโลกให้คงอยู่ เพื่อให้โลกของเรายังคงเป็นสถานที่ที่สวยงามและน่าอยู่ต่อไป บทที่ 4 ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ลี้ลับ ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ลี้ลับนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ดาวเคราะห์ที่หายากหรือดาวฤกษ์ที่แปลกประหลาด แต่ยังรวมถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ที่เราคุ้นเคยกันดีในระบบสุริยะของเราเอง หนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าสนใจคือการล็อกด้วยแรงไทดัน Tidal Locking ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองช้าลงเรื่อยๆ จนในที่สุดด้านหนึ่งของดาวหันเข้าหาดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ดวงอื่นอยู่เสมอ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือดวงจันทร์ของเรา ซึ่งด้านหนึ่งหันเข้าหาโลกตลอดเวลา ทำให้เราไม่เคยเห็นอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์จากโลกเลย ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่ไม่สม่ำเสมอที่กระทำต่อดาวเคราะห์ ทำให้เกิดการบิดเบี้ยวของรูปทรง และการเสียรูปนี้เองที่ทำให้การหมุนช้าลงจน กระทั่งอยู่ในสภาวะที่เสถียร การล็อกด้วยแรงไทดันมีผลกระทบอย่างมากต่อสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ ด้านที่หันเข้าหาดาวฤกษ์ตลอดเวลาจะได้รับแสงและความร้อนอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่อีกด้านหนึ่งจะมืดมิดและเย็นเยือกตลอดเวลา ความแตกต่างของอุณหภูมิที่รุนแรงนี้อาจส่งผลต่อการเกิดลมพายุที่รุนแรง และอาจทำให้ดาวเคราะห์นั้นไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ นอกจากนี้ การล็อกด้วยแรงไทดันยังอาจส่งผลต่อสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์อีกด้วย เนื่องจากสนามแม่เหล็กมักจะเกี่ยวข้องกับการหมุนของดาวเคราะห์ หากการหมุนช้าลง สนามแม่เหล็กก็อาจจะอ่อนแอหรือไม่ก็หายไปเลย ซึ่งจะทำให้ดาวเคราะห์นั้นเปราะบางต่อรังสีจากอวกาศมากขึ้น อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจคือเรโซแนนซ์วงโคจร Orbital Resonance ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อดาวเคราะห์สองดวงหรือมากกว่านั้นมีวงโคจรที่สัมพันธ์กันอย่างเป็นสัดส่วนตัวอย่างเช่น ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งอาจจะโคจรรอบดาวฤกษ์สองครั้งในขณะที่อีกดวงโคจรเพียงครั้งเดียว ความสัมพันธ์นี้ทำให้แรงโน้มถ่วงระหว่างดาวเคราะห์ทั้งสองส่งผลกระทบซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้วงโคจรของดาวทั้งสองมีความเสถียรมากกว่าที่ควรจะเป็น เรโซแนนซ์วงโคจรสามารถพบได้ในระบบสุริยะของเราเองตัวอย่างเช่น ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน มีวงโคจรที่จะเป็นเรโซแนนซ์กัน นอกจากปรากฏการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังมีความผิดปกติในการหมุน rotational anomalies ของดาวเคราะห์บางดวงที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น ดาวยูเรนัสมีการหมุนที่เอียงเกือบ 90 องศา ซึ่งหมายความว่าเข้าของดาวหันเข้าหาดวงอาทิตย์ โดยตรงในช่วงฤดูร้อนและฤดูหนาว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าความเอียงนี้อาจเกิดจากการชนกับวัตถุขนาดใหญ่ในอดีต แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด นอกจากนี้ ดาวศุกร์ยังมีการหมุนที่ช้ามาก โดยใช้เวลาถึง 243 วันโลกในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งครั้ง และยังหมุนในทิศทางตรงกันข้ามกับดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในระบบสุริยะของเรา ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้ การศึกษาปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ลี้ลับเหล่านี้ไม่เพียง แต่จะช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ยังอาจนำไปสู่การพบทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกและชีวิตอีกด้วย บทที่ 5 การค้นพบใหม่ๆ และทฤษฎีที่น่าสนใจ การศึกษาดาวเคราะห์ที่หมุนช้าจนแทบหยุด นิ่งเป็นหัวข้อที่ท้าทายและน่าตื่นอย่างยิ่ง ในวงการดาราศาสตร์ปัจจุบัน การทำความเข้าใจกลไกและปัจจัยที่ส่งผลการหมุนของดาวเคราะห์เหล่านี้ สามารถนำไปสู่ปรุงแบบจำลองการก่อตัว และวิวัฒนาการของระบบดาวเคราะห์โดยรวม เทคโนโลยีที่ใช้ในการศึกษาการหมุนของดาวเคราะห์เหล่านี้มีความก้าวหน้าอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กล้องโทรทัศน์ที่มีความละเอียดสูงทั้งบนพื้นโลกและในอวกาศช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถวัดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยบนพื้นผิวดาวเคราะห์ และคำนวณอาการหมุนได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูง เช่นการใช้ Machine Learning เข้ามาช่วยในการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ได้จากการสังเกตการณ์ยังช่วยให้เราสามารถตรวจจับสัญญาณที่อ่อนแอและซับซ้อน ซึ่งอาจถูกมองข้ามไปในอดีต ทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับการกำเนิดดาวเคราะห์กำลังท้าทายความเข้าใจดั้งเดิมของเราเกี่ยวกับกระบวนการเหล่านี้ ทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าดาวเคราะห์ที่หมุนช้าอาจเกิดจากการชนครั้งใหญ่ในอดีต ซึ่งทำให้โมเมนตัมเชิงมุมของดาวเคราะห์ลงอย่างมาก อีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่า ปฏิสัมพันธ์กับดาวฤกษ์ใกล้เคียง หรือดาวเคราะห์วงอื่นในระบบเคราะห์ ดาวเคราะห์เดียวกันอาจส่งผลของดาวเคราะห์ในระยะยาว การจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถทดสอบทฤษฎีเหล่านี้ และประเมินความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ความท้าทายในการวิจัยดาวเคราะห์ที่หมุนช้ายังคงมีอยู่มากมาย หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญที่สุด คือการแยกแยะระหว่างการหมุนที่แท้จริงของดาวเคราะห์กับการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวที่เกิดจากปัจจัยอื่นๆ เช่นสภาพอากาศหรือกิจกรรมทางธรณีวิทยานอกจากนี้ การขาดข้อมูลที่ครอบคลุมเกี่ยวกับดาวเคราะห์เหล่านี้ ยังเป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาแบบจำลองที่แม่นยำ การสังเกตการณ์ในระยะยาว และการพัฒนาเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลใหม่ๆ เป็นสิ่งจำเป็นให้เราสามารถไขความลับของการหมุนของดาวเคราะห์เหล่านี้ได้ นอกเหนือจากความท้าทายทางเทคนิคแล้ว ความท้าทายในการตีความข้อมูลที่ได้จากการสังเกตการณ์ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม ดาวเคราะห์ที่หมุนช้าอาจมีบรรยากาศที่แตกต่างจากดาวเคราะห์ที่หมุนเร็วกว่า ซึ่งอาจส่งผลต่อกระจายความร้อนและรูปแบบของสภาพอากาศบนดาวเคราะห์ การทำความเข้าใจพลวัตของบรรยากาศเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้เราสามารถประเมินได้อย่างแม่นยำว่าการหมุนที่ช้าส่งผลต่อสภาพแวดล้อมโดยรวมดาวเคราะห์อย่างไร การศึกษาดาวเคราะห์ที่หมุนช้ายังมีความสำคัญต่อการประเมินความเป็นไปได้ในการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์เหล่านั้น การหมุนที่ช้าอาจนำไปสู่ความแตกต่างของอุณหภูมิที่รุนแรงระหว่างด้านที่หันเข้าหาดาวฤกษ์และด้านที่หันออกจากดาวฤกษ์ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการอาศัยอยู่ของสิ่งมีชีวิตอย่างไรก็ตาม ดาวเคราะห์บางดวงอาจมีกลไกที่ช่วยลดความแตกต่างของอุณหภูมิเช่น บรรยากาศที่หนาแน่นหรือมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ การศึกษาดาวเคราะห์ที่หมุนช้าจึงเป็นโอกาสที่ดีในการทำความเข้าใจเขียดจำการอาศัยอยู่ได้ของสิ่งมีชีวิตในระบบดาวต่างๆ ในอนาคต การสำรวจดาวเคราะห์ที่หมุนช้าด้วยยานอวกาศและอุปกรณ์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น จะช่วยให้เราได้รับข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญเกี่ยวกับดาวเคราะห์เหล่านี้ ยนต์ภารกิจที่มุ่งเน้นไปที่การวัดองค์ประกอบทางเคมีของบรรยากาศและพื้นผิว การทำแผนที่ภูมิประเทศอย่างละเอียด และการศึกษาสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ จะช่วยให้เราสามารถสร้างแบบจำลองที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นกับการก่อตัววิวัฒนาการ และศักยภาพในการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ที่หมุนช้า การวิจัยในสาขานี้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง และเราคาดว่าได้เห็นการค้นพบใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นไม่อีกไม่กี่ปีข้างหน้า บทที่ 6 ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่หมุนช้า บทที่ 6 นำเสนอเรื่องราวของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่หมุนช้าอย่างผิดปกติ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพลวัตของดาวเคราะห์ การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบเหล่านี้เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้แก่นักวิทยาศาสตร์ ทำให้เราตระหนักว่าระบบดาวเคราะห์มีความหลากหลายมากกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ การศึกษาดาวเคราะห์เหล่านี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของดาวเคราะห์โดยทั่วไป วิธีการวัดความเร็วในการหมุนของดาวเคราะห์นอกระบบเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เนื่องจากดาวเคราะห์เหล่านี้อยู่ห่างไกลจากโลกมาก เทคนิคที่ใช้กันทั่วไปคือการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของแสงที่สะท้อนจากดาวเคราะห์หาวเคราะห์หมุนช้ามาก การเปลี่ยนแปลงของแสงก็จะน้อยมากทำให้การวัดเป็นไปได้ยากอย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาเทคนิคใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการวัด ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรามีการหมุนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอตัวอย่างเช่น โลกหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบในเวลาประมาณ 24 ชั่วโมง ในขณะที่ดาวเคราะห์บางดวงในระบบสุริยะ มีการหมุนที่ช้ากว่า เช่นดาวศุกร์ แต่ดาวเคราะห์นอกระบบที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้มีการหมุนที่ช้ากว่าดาวศุกร์อย่างมาก บางดวงใช้เวลาหลายวัน หรือหลายสัปดาห์ หรืออาจจะหลายเดือนในการหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบ ความแตกในการหมุนนี้อาจเกิดจากใจหลายอย่างเช่น แรงไทดันจากดาวฤกษ์แม่ การชนกับวัตถุขนาดใหญ่ในอดีต หรือปฏิสัมพันธ์กับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบ การศึกษาปัจจัยเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกที่ควบคุมการหมุนของดาวเคราะห์ได้ดียิ่งขึ้น การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบที่หมุนช้าเป็นการยืนยันว่าจักรวาลเต็มด้วยความหลากหลายและความซับซ้อน ในการศึกษาดาวเคราะห์เหล่านี้ไม่เพียงจะช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของดาวเคราะห์เท่านั้น แต่ยังอาจนำไปสู่การพบใหม่ๆเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ในการเกิดสิ่งมีชีวิตนอกโลกอีกด้วย บทที่ 7 ความเป็นไปได้ในการเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่หมุนช้า การเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่หมุนช้าเป็นพิเศษ นั้นนำเสนอความท้าทายที่ไม่โมใครกาที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจอวกาศ ลองจินตนาการถึงดาวเคราะห์ที่หนึ่งวันยาวนานกว่าชีวิตมนุษย์ทั้งชีวิต ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกแต่ละครั้งใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปี โลกที่แปลกประหลาดเช่นนี้ จะส่งผลกระทบต่อความเป็นไปได้ในการเดินทางและสำรวจอย่างไร เทคโนโลยีการเดินทางในอวกาศปัจจุบันของเราแม้จะมีความก้าวหน้าอย่างมาก ยังคงมีข้อจำกัดในการเดินทางระยะไกล การเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลออกไปนั้น ต้องใช้เวลาหลายปีหรือหลายทศวรรษ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับภารกิจที่มีมนุษย์เดินทางไปด้วย การพัฒนาเทคโนโลยีขับเคลื่อนที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่น เครื่องยนต์ไอออนหรือเครื่องยนต์ฟิวชัน จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการลดเวลาการเดินทางและทำให้ภารกิจดังกล่าวเป็นไปได้นอกจากนี้ การเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่หมุนช้ายนางต้องพิจารณาถึงอุปสรรคในการเดินทางที่อาจเกิดขึ้น รังสีคอสมิกและอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ เป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพของนักบินอวกาศ การออกแบบยานอวกาศที่มีระบบป้องกันรังสีที่มีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนอกจากนี้ สภาพแวดล้อมที่รุนแรงบนดาวเคราะห์ที่หมุนช้ายังเป็นความท้าทายอีกประการหนึ่ง อุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างมากกลางวันด้านกลางวัน และด้านกลางคืนทำให้เกิดปัญหาสำหรับอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ การพัฒนาระบบที่ทนทานและปรับตัวได้ ซึ่งสามารถทนต่อสถานรุนแรงเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งจำเป็น แม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ การสำรวจดาวเคราะห์ที่หมุนช้าอาจให้ประโยชน์อย่างมาก ของความเข้าใจเกี่ยวกับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนใครของดาวเคราะห์เหล่านี้อาจให้ข้อมูลเชิงลึก ที่มีค่าเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ และศักยภาพในการอยู่อาศัยได้ อาการศึกษาองค์ประกอบทางธรณีวิทยาและเคมีของดาวเคราะห์เหล่านี้อาจเปิดเผยข้อมูลใหม่ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของระบบสุริยะ และกระบวนการที่ก่อให้เกิดดาวเคราะห์ นอกจากนี้การค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ที่หมุนช้าแม้จะเป็นไปได้ยาก แต่ก็อาจปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีวิตในจักรวาลได้ การพิจารณาถึงอุปสรรคด้านเวลาและทรัพยากรเป็นสิ่งสำคัญ การเดินทางไปสำรวจดาวเคราะห์ที่หมุนช้าต้องใช้งบประมาณมหาศาล ทั้งในด้านการพัฒนาเทคโนโลยี การฝึกอบรมนักบินอวกาศ และการบำรุงรักษายานอวกาศ การจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และการแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ภารกิจเหล่านี้ประสบความสำเร็จ การพัฒนาเทคโนโลยีการเดินทางในอวกาศถือ เป็นหัวใจสำคัญของการสำรวจดาวเคราะห์ที่หมุนช้า เทคโนโลยีขับเคลื่อนใหม่ๆ เช่นเครื่องยนต์ไอออนหรือเครื่องยนต์ฟิวชัน สามารถลดระยะเวลาการเดินทางได้อย่างมาก ทำให้ภารกิจดังกล่าวมีความเป็นไปได้มากขึ้น นอกจากนี้ การพัฒนาวัสดุใหม่ๆ ที่มีน้ำหนักเบา และแข็งแรงยังช่วยลดน้ำหนักของยานอวกาศ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงได้อีกด้วย นอกจากเทคโนโลยีการเดินทางแล้ว การพัฒนาเทคโนโลยีการสำรวจยังมีความสำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาดาวเคราะห์ที่หมุนช้า การพัฒนายานสำรวจที่สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรง และเก็บรวบรวมข้อมูลได้อย่างแม่นเป็นสิ่งจำเป็นในทำความเข้าใจลักษณะเฉพาะของดาวเคราะห์เหล่านี้ นอกจากนี้การพัฒนาเซ็นเซอร์และเครื่องมือใหม่ๆ ที่สามารถตรวจจับร่องรอยของสิ่งมีชีวิตหรือสสารอินทรีย์อาจนำไปสู่การพบที่น่าตื่นเต้น การสำรวจดาวเคราะห์ที่หมุนช้าเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน การเอาชนะอุปสรรคทางเทคโนโลยี และการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพอาจนำไปสู่การพบทางวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงโลกและขยายขอบเขตความรู้ของมนุษย์เกี่ยวกับจักรวาล แม้ว่าการเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่หมุนช้าอาจต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก แต่ผลประโยชน์ที่อาจได้รับจากการสำรวจนั้น มีมากมายเกินกว่าจะมองข้ามไปได้ การศึกษาดาวเคราะห์เหล่านี้อาจให้ข้อมูลเชิง ลึกที่มีค่าเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ ศักยภาพในการอยู่อาศัยและแม้แต่การดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก